จะแดมพี่ๆวันนี้ข้าวตอกมา มาย่างเล่นแถวเขาโดนะครับพี่ๆเดินเล่นแถวเขาโด นี่นี่เขาโดครับ เดินในในบ้านเพื่อน <laughs> เฮ้ย ตัวยังวะ ตัวยังวะ นี่ เจ้าที่เขาไล่บักลานี่เจ้าที่เขาไล่บักลาเฮ้ยบักลามานิดเดียวเองทำอะไรบักลา เจ้าที่เจ้าที่ ไล่ผู้สนใจบักลาดมก้อนดม อย่ามาไล่บักลาอย่ามาไล่บักลาบักลาเล่นน้ำซื่อ บักลาขอเล่นน้ำบักลาเล่นน้ำ เล่นน้ำไม่ได้แต่คือสิหวังแต่ฮะ เล่นน้ำซื่อๆแบ่งกัน บักลาเบิ่งน้ำซื่อเล่นน้ำซื่อ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ พี่นะพี่นะ เหมือนบ้านเราปะข้าวตอกเหมือนบ้านเราไหม เห็นบ้านเขาปะวะเห็นบ้านเขาปะวะบักลาว่าคุ้นๆอยู่ดิ เนี่ยเบิ่ง ข้าวตอกเดินทุกสภาพผิวนะพี่ๆทุ่งไร่ทุ่งนาถนนหนถอกหนทางเดินเบิด นี่ วนละวนละ เฮ้ยบักลาดมมึงนะ บักลา ฉี่อื้อแป๊บนึงอื้อโชว์เลย เราให้น้องอื้อก่อนนะ เดี๋ยวน้องเดิน เดินเดินชมทิวทัศน์แป๊บหนึ่งนะพี่ๆเดินเรียกย่อยแป๊บหนึ่ง นี่นี่ วิวก็จะเป็นแบบนี้ครับ เฮ้ยบักลาดมแล้วบักลาดมแล้วบักลาว่า กินมันคุ้นๆดูดูดู ดูเวลาเขายืนมองนะสง่ามากสวยนะพี่ๆดูดิ ไปเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปเร็วข้าวตอก เก่ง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 ห้าเดือนเองนะ เราห้าเดือนเองนะ เฮ้ยบักลาพยานไปดิบักลาพยานไปดิ อืม บักลาไม่เคยย่านไผ เสียงอะไรวะ เสียงยังวะเสียงยังวะ เสียงยังวะวะมามี เสียงยังวะอืมบักดำดำนี่บักลาจัดการก็น่าเหรอมันก็ซาเลยว่าบักลามาเที่ยวซื่อๆดิ อืมรถหลังด้วยนะ นั่งลง รถนี่ยังวะป้าป๋ารถนี่ยังวะ รถนี่ยังวะ รถนี่ยังวะป้าป๋า มันจะเหยียบหัวบักหลาวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า บ่เป็นแต่ที่ไหนยานบ่ เฮ้ยยังวะเฮ้ยยังวะ รถยังวะรถยังวะบักหลาตามกันนะอย่างงี้รถยังวะตามตามตาม รถยังวะเฮ้ยมันคือตีหล่อแบบนี้วะ